กวนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทยชาตามือชาดีๆสำหรับคุณ พัตคารเล่งหงต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า50ปีบริหารความอร่อยโดยเฮียสรงเล่งหงและครอบครวัวอร่อยกันได้ที่สาขาพระราม2และสุขุมวิทรกิบสเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับโรงแรมถาวรปา์มบีชรีสอร์ทช่วงค้นชวนหิวครับวันนี้เป็นช่วงพิเศษเลยนะครับที่วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณเลิศนะพาเราสองคนพ่อลูก มานั่งอยู่ที่ห้องอาหารไทยโอสยามและตอนนี้ครับอาหารที่ทางโรงแรมเนี่ยคุณเลิศเนี่ยเขาจัดมาให้เราโอ้โหมีหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเรามองไปด้าน,านขวาเนี่ยมีอาหารหน้าตาที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นี่เป็นอาหารสไตล์อะไรครับผมอาหารสไตล์เม็กซิกันครับผมทำไมโรงแรมแห่งนี้ต้องมีอาหารเม็กซิกันไว้บริการแก่ลูกค้าด้วยฮะคือในภูเกต็ตเนี่ยครับอาหารเม็กซิกันจะหาทานยากนี่ในหาดกระลนเนี่ยหาไม่ค่อยได้เราก็เลยอยากจะเพิ่มความหลากหลาย ในกับซีนอาหารในกระดชนับตอบโจทย์สำหรับนักท่องเที่ยวชอบลิมรสอาหารเม็กซิกันวันนี้เราเอามาเสนอ2เมนูนะครับคือเมนูแรกจะเป็นอาหารทานเล่นเรียกว่านาโชซึ่งในเม็กซิโกเนี่ยจะเป็นเมนูที่ป๊อปปูล่ามากทุกคนต้องทานจุดเด่นก็คือวัตถุดิบทุกอย่างหรือว่าซอสทุกอย่างเราทำเองไม่ว่าจะเป็นคอนชิปเรดซอสหรือว่าบีนซอสหรือว่าชีสข้างบน เราผสมเองเป็นสูตรของที่โรงแรมนะครับที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนกับปอเปี๊ยะบ้านเราเลยมันคือบูริโต้ครับข้างในเนี่ยจะเป็นข้าวที่เอาไบผัดกับเรซซอสแล้วก็บีนซอสและข้าวเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เอาไปหุงด้วยนมแล้วก็เนยที่สำคัญที่สุดของอาหารเม็กซิกันนะครับคือซอสที่ทานกับอาหารนั่นเองทุกอย่างของเม็กซิกันใช่ต่อไปอยู่ด้านซ้ายมือผมครับคุณเลิศครับอาหารสไตล์ไหนครับเนี่ย นี่คืออาหารสาต์อิตาเลียนครับผมเมนูที่อยู่สุดนั่น <ผม S 2> เลยก็คือ,อเป็นซุปซีฟูด้ดช,ชื่อว่าบอเลสซุปครับผมความพิเศษของเมนูนี้เนี่ยคืออะไรครับความพิเศษของเมนูนี้เราจะสรรหาแต่วัตถุดิบที่สามารถหามาได้สดๆทุกวันนะครับครับม ซึ่งความสดความหวานของซีฟู้ดก็จะมาผสมกับความเปรี้ยวของอะมะเขือเทศมันก็จะกลมกล่อมไปอีกแบบหนึ่งครับผมและจานนี้นะคุณเลิยน,นี่คือสปากเกตตี้โอลิโอรครับผมจะเป็นสปากเกตตี้ทางทรดิชันนลของทางอิตาลี<อ>ที่เขากินกันจะเป็นสปากเกตตีผัดด้วยน้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไปพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับผัดกระเทียมพริกไทยบ้านเราแต่มาผัดกับพาสต้าสูตรบ้านๆเลยถ้าไปอิตาลีจะเจอ ทุกทที่เลยคุณเลิศครับด้านนู้นเนี่ยเป็นอาหารไทยแน่นอนเพราะว่าดูจากลักษณะหน้าตาเนี่ยเป็นออเด็บแบบไทยๆแต่ที่ผมไปทานมาเยอะแล้วหน้าตาเหมือนอาหารชาววังนะถูกต้องครับนี่เป็นอาหารชาววังที่เป็นอาหารของทางโอเซียมอาหารไทยชาววังเนี่ยจะเน้นในความปราณีตและความเป็นศิลปะมีทั้งถุงพอมีทั้งลาเตียงมีทั้งหลายหลายอย่างรวมกันกุ้งสโลงหรือจะเป็นช่อม่วงก็ก็ดีนะอยากจะไฮไลท์ว่ากุ้งสโลงเนี่ยเราจะใช้มี ของภูเก็ตเองนะครับเห็นแล้ใช้วัตถุดิบของพื้นที่มาด้านหน้านี้เลยครับท่านผู้ชมครับแหมอยู่ข้างหน้านี่เห็นแล้วเป็นแกงแน่นอนครับเป็นแกงอะไรครับผมนี่คือแกงเผ็ดเป็ดย่างครับผมโอ้โหเมนูนี้เราจะเน้นให้มันครบรสทุกๆรสคือครื่องแกงเราทําเองหมดทุกอย่างโอ้โหทำเองหมดเลยที่ท่านผู้ชมครับเราพูดคุยมาขนาดนี้แล้วผมก็ทนไม่ไหวแล้วล่ะคุณเลิศขออนุญาตชิมเลยได้ไหมฮะได้ครับผม นี่เลยครับอรโ,โอ้โหสไตล์เม็กซิกันนี่<อ>เมนูนี้เด็ดเหลือเกินกับลืมตาให้ตัวเองมาโ,โ,โ,โทษที่อร่อยมากมาภูเก็ตก็มีอาหารเม็กซิกันให้ทานนะครับไทยมาก็ลองลดได้ต่อด้วยอิตาเลียนเลยนะสปากเกตตี้โอริโอ เมื่อกี้เราว่าอิ่มอร่อยสุดๆไปกับของคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ของหวานตั้งอยู่ข้างหน้านี้ยังมีของหวานอีกอคุณเลิศยังจัดให้อีกของหวานนี่เป็นอาหารที่เราเตรียมไว้สําหรับลูกค้าของเราที่โรงแรมแบบนี้ใช่ไหมใช่ครับคือที่โรงแรมเนี่ยเราจะมีร้านกาแฟเต็มรูปแบบชื่อว่า Coffee Talk ในนั้นเนี่ยจะเสิร์ฟขนมคเค้กคแล้วก็มีกาแฟเครื่องดื่มหลายอย่างเลยสําหรับคนที่ ชอบทานของหวานหรือว่านั่งกินกาแฟหรือว่านั่งเล่น Wi-Fi อ,อะไรอยู่หน้าหาดเลยเหรอใช่ครับอยู่หน้าหานฟรีท <Coffee Talk. S 1> รับทริปนี้นะครับเรา2คนพ่อลูกเนี่ยมาภูเก็ตเนี่ยก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ<า>ก,ก็คือคุณเลิศเนี่ยพาเราไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆหลายมุมของโรงแรมรทั้ง2โรงแรมเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มนะครับสำหรับท่านชมครับที่เห็นความสุขของเราสองพ่อลูกนะครับในทริปนี้นะครับง่ายนิดเดียวถ้ากว่าอยากจะมาใช้บริการอย่างมีความสุขกับโรงแรมแห่งนี้นะครับเพียงเข้าไปคลิกแล้วก็ไปดูในเว็บไซต์ของโรงแรมแห่งนี้คุณก็สามารถมาใช้บริการได้เหมือนกับเราสองคนครับและทริปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณเลิศที่เรียกได้ว่าจัดเต็มให้แก่เราสองคนพ่อลูกก็อยากจะฝากให้ท่านชมทางบ้านมาใช้บริการที่โรงแรมแห่งนี้กันมากๆนะครับสำหรับทริปนี้ ต้องขอขอบคุณคุณเลิศมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกสนานและอิ่มอร่อยสไตล์กวนชวนเที่ยวกันแล้วนะครับแป๊บเดียวแหม่เวลาก็หมดลงแล้วล่ะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยกลับมาติดตามชมกันใหม่ว่ากวนเราเนี่ยจะพาไปชวนเที่ยวและชวนหิวกันที่ไหนกันบ้างครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ใจดีของเราครับโรงแรมถาวรปาล์มบีชรีสอร์ทจังหวัดภูเก็ตครับสายการบินแอร์เอเชียขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร ชาดอกกำาฝอยตราบ้านสมุนไพรและพัตตาคันเล่งของพระรามสองและสุขุมวิท๖2สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับทวววไรชนี